ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel 1994 มากับหัวหน้าบอย BB Gamer No 2ครับวันนี้
โอ้ ครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ใช่แล้วครับผม วันนี้ก็พาไม่รู้จะพาไปไหนครับตามเขาอย่างเดียว
<chuckles> โอเคครับผม
ออกรถเลยครับนี่
แล้วพี่บอยไปไหนอะพี่บอยรถจอดอยู่นี่เลยนะ
ข้างหลัง อยู่ข้างหลังครับ
อา อยู่ข้างหลังครับผม
มาแล้ว มาแล้ว
วันนี้มากับ กา500เอ้ยไม่ใช่ HINO Victor ก็
บอยไม่ไปจอดข้างหัวหน้าหรอ
วิกเตอร์ 500
หรือว่าให้อิสุอยู่กลางครับ
ให้ดูตามก็ได้ไปเลยก็ได้นะไปเลยเหรอ
อ๋อ
หรือจะจอดถ่ายรูปส่งหัวหน้างานไปเลยครับหัวหน้า
ใช่ๆครับผม อา เดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง จึ๊บเสร็จเรียบร้อยครับหัวหน้า
ได้ โอ้ไวจัง
<chuckles>
ไปครับผมไปตามกันไปครับ
เออ
เอ้า
อ้าว
ลูกอีก
<chuckles>
รถลู
โอ้
กกา
อันนี้ไม่ดีนะเนี่ย
วิ่งด่วน
<chuckles>
กาวิ่งด่วนครับมีกา
โอ้ยจะปลดลูกทิ้งแล้ว ลูกบอกว่าเอ้าหนูละแม่
โอ้ เบรกไม่อยู่เลยอะรถคันเนี้ย
แรงจริงครับ
วันนี้จับรถหัวหน้าบอยครับผม จับรถคนดังนะครับ
โอ้ โอ้ <chuckles>
ตามกันไปเป็นแถวครับผมวันนี้สีม่วงนะครับ
อา ใช่ ๆ ครับ เท่จัดเลยนะครับ
คือจัดที่รถจัดเต็ม
<chuckles>
เห็นขาวๆบางคันขาวๆไม่ใช่แต่อะไรนี่แท้ 100%
โอ้
อ้าวไปแล้วครับ
นะ
Rocky ชน
ลื่นครับลื่น
เสาไฟฟ้าครับหัวหน้า <chuckles>
โอ้อะไรไม่รู้นะครับยังไม่ถึงยังไงเลยเสาหักไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ
ลื่นเลี้ยวไม่ไปครับ
เสียหลายแสนนะเสา
<chuckles>
โอ้ตามเมกาไม่ทันครับโอ้
จะแซงจิก้าได้ไหมโอ้ไม่น่าได้นะครับเพราะว่าจิก้าไปไวมาก
โอ้โหร่างเดียวกันแล้วนะ
<chuckles>
200เอ้ย205ถึงไหมเนี่ยถึง ถึงสิ
เอาเบรกครับเบรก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 
โอ้ โอ้ 300
เบรกเบรกเบรก
โอ้รถอะไรครับเนี่ยวิ่ง300ไม่ใช่แล้ว
เบรกว่าตา ออนตะวันไปก่อน
บ่ต้องห่วงรถเราเบรกดีขนาด
บ้ารถไฟดีกว่าบ้ารถไฟดอก แต่ยางไฟใส่
วันนั่นละรถเราเบรกดี
แม่นอยู่บ่
หัวหน้าเด็ก เด็ก เด็ก เด็กทางถนนขอสามช่าครับ
โอ้จัดไปครับ
<chuckles>
จากข้างหน้าขอ300
เฮ้ย
เอาแล้ว
น่าดู
น่าจะมากกว่า 300ครับน่าจะ
ตอนนี้แบบขอสามช่า ครั้งหน้าขอ 300
พันกว่า พัน
น่าจะ 3,000อ่ะน่าจะ
กิโล
<chuckles>
3,000
ไปครับผมได้แล้วครับตามชาประมาณครับไป
ครับ ขับเร็วเกินด้วยครับ ครับ โอ้บ่อ โคตรโหดบ่อโคตรโหดเลยครับ
โอ้ผม โอ้เข้าป่าเข้าป่าทุกคน
นี่อันนี้
เฮ้ยเอ้า
เป็นบ่อหลงทางเปล่าครับ
ฮะ
นายองแป๊บนึง
บ่อหลงหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โหหัวหน้ายอง
โอ้ไม่หลงครับไม่หลงครับตอนนี้
รถสะบัดหัวหน้า
ก็ เขาขุดกันไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะเจอหินครับ
รถสะบัด
หญ้าเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้เกือบ
โอ้โฮบ่อนี้สวยนะ
สวยอีกแล้ว
สวยงามครับสวยงาม
นี่ <chuckles> ยังไม่ถึงเลยนะครับหัวหน้าบอกสวยแล้ว <chuckles>
สวยสวยถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้
ใครทำก็ไม่รู้นะครับสวยจังเลย
โอ้คนทำก็หล่อนะครับหัวหน้า <chuckles>
คนหน้าตาดีคนหน้าตาดีทำดีมาหน้าตา
โอ้
คนทำสวยครับสวยสวยเหมือน
<chuckles> ใช่ๆครับมัน
ผู้สาวนี่แหละ
โอ้น่าดูครับ
<laughs>
<chuckles>
ไม่ใช่นะไม่ใช่คนทำเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้สาว
<chuckles>
น่าดูเลย
ว้าวไปเรื่อยๆเออ <laughs> ลื่นลื่นลื่นอ๋อพี่บอยไม่ได้เอาไอ้นี่มา
เออ
ติดโคนอะมาติดลม
โอ้
อุ้ยลำบาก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 
โอ้ใช่ๆครับลำบาก
<laughs> เราไม่ต้องกลัวรถเราแรงหัวหน้า
โอ้ยสวยงามนะโห เดี๋ยว
เออ
ผม
บอกแบบนี้สวยพี่บอย เข้าท่าเลย
ถ่ายรูปหนึ่งแชะชิดแชะเอ้ยถ่ายรูปหนึ่งแชะส่งเมียครับผมบาย
<chuckles>
มาทำงานแล้วนะใช่ไหม
อยู่บ่อนะวันนี้อยู่บ่อนะ
จะทำงานแล้วนะเออวันนี้อยู่บ่อนะ
วันนี้อยู่บ่อนะ
อาบอบนวดนะ
นะ
เฮ้ย
โอ้น่าดูครับหัวหน้า
บ่อกุชชี่ใช่ไหมครับ
บอกที่เบลเลย ขึ้นมาอยู่ที่เอซีเยอยู่บายครับ
<chuckles>
โอ้โห
โอ้ตาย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 โอ้โหเกือบลงเล่นน้ำเกือบลงดึงบัวแล้วผมเมื่อกี้โอ้ตาย
<laughs>
โอ้
ดินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระดับเสี่ยบอย
ทีทีครับผม
ทำบ่อนี้ ขาดไม่ได้คือน้ำนะครับ
โอ
ทุก้บ่อต้องมีน้ำนะครับตัวนี้ถ้าไม่มีน้ำไม่ใช่บ่อเสี่ยบอยบอกไปเลย
ใช่ <chuckles> โอ้
แมนที่สุด
แมนที่สุดไม่ซ้ำเลย
โอ้
ตัวอะไรนะตัวดีนะครับเนาะเอ้ยตัวทีนี่แหละตัว
เออ ตัวทีครับหัวหน้านู่นเขามีแบบว่า อันนี้ด้วยครับรถข้างๆอะครับหัวหน้ามีปิดผ้าใบอีก
โอ้เขา
ครับผม
มีซิมเพิลนะครับผมโอ้ตาย
กดผิดครับ กดผิดครับกดผิด
ของผมต้องลงไปหาที่ปิดก็ไม่เป็นนี่สิว่าเปิดอย่างนี้แหละ
โอ้ <chuckles>
สี่สายพ่วงพ่วง
จัดไปหัวหน้าจัดไป
รอเลยครับผม
แบกเท่าไรหัวหน้ายามเช้า
แบกเต็มเลยสักเท่าไหร่
<chuckles> ใช่ ๆ ครับ
ผมปิดไอ้หน้าจอให้มันโล่งไงไอ้ผมปิดตัว
อ๋อโอ
เขาเรียกอะไรเนี่ย
เค
เออ งั้นผมปิดด้วยครับ
ต่อพ่วงนี้สุ่มเอาเลยครับแบบกะว่ามันจะต่อก็ต่อเองนะกดต่อเลยไม่ดู
<chuckles> ใช่ ๆครับผม
ไม่ให้ขึ้นอะไรเลยสัญลักษณ์ เกียร์คือไม่รู้เลยเกียร์ไหนกันเนี่ย
<chuckles>
โอ้
โอ้
ไปเที่ยว
ล็อกกี้เข้าไปไวครับหัวหน้า
ไปแบบไม่รอเพื่อนถูก
ใช่ ๆ ครับผม
กับที่หนึ่งตลอดนะครับเขาจะแบบที่หนึ่งตลอด
<chuckles>
กับที่หนึ่งอันละคนสิวาเลยเนาะ
ใช่ครับไม่ใช่
รถช่างเนาะรถช่างแรง
อู้รถช่างบอยเราก็ไปข้างหน้าโอ้โหสุดหล่อ
โอ้โอ้เดี๋ยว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 
<laughs>
อ่ะมาเลยครับ โอ้พี่บอลไม่เผื่อโค้งเลยนะเนี่ย
อา น่าดูครับผม
โอ้โหเอียงแท้เลยครับคันเมกาเรา
<chuckles>
น้ำมิดหัวเลย
อุ้ย ทำไมลวงไปนู่นล่ะครับ
บอกแต่พี่บอย <chuckles>
คุณจิก้า
<laughs>
บอก บอกบอกแต่พี่บอย
นี่
<chuckles>
<laughs> เห็นไหม เออ โอ้ เอียงไปแล้ว Giga
อู้ กูก้า
Giga เอียงครับ Giga เอียงไปแล้ว
อุ้ยเดี๋ยว
ไม่ไหวไหมไหวไหมไหวไหมครับ
ไหวครับ ยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่ยังไปได้อยู่ ไม่ยอมครับ
ใจ สู้หรือ
ไปได้ครับโอ้ไปเลยไปเลย
ใจ บอกแต่พี่บอยโอ้ตายแล้ว
<chuckles>
<chuckles>
ใจสู้หรือเปล่าครับนั่นใจสู้หรือเปล่า
สู้ครับสู้ครับมาได้เลยครับ เอาเรียบร้อย <chuckles>
เอาลงไปแล้วครับกาเราก็ได้
<chuckles> เออ โอ้โฮ
อะไรครับ
สุดยอดครับ
อะไรครับพี่
สุดยอด <chuckles>
เดี๋ยวผมไปขึ้นใหม่ก่อน
นี่ รถ รถนครหวัน รถหนุ่มเมืองมังกรนะครับโอ้โหอย่างหล่อครับ
อือฮึ ใช่ ๆครับ อา
ครับที่สวยมากครับ ตามซ่าให้เด็กตาฟังดีกว่า
ไปทำมือครับทำมือได้
<chuckles> ทำมือครับทำมือ
อ้าว เลยมาแล้วนะครับ <laughs> เลยคนขอมาแล้วครับ
วิ่งตามครับวิ่งตาม
เดี๋ยวผมต้องเลี้ยวดีๆแล้ว ต้องเผื่อโค้ง
วัยรุ่นรถบรรทุกปิดถนนครับบางคนใหญ่มาจับเลยครับ ไม่ถอดนะครับบอกไว้ก่อน
<chuckles>
เราจะใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ เราสูงยาว8 เมตรนะครับ
โอ้โห 8 เมตร
โอ้ เอาเปล่าล่ะ Rocky เอาเปล่าล่ะ เอาเปล่าล่ะ เอาเปล่าล่ะ
เอาแล้วนะครับ
อา
ไม่เอาครับ
สองคันนั้นท้ากันแล้วครับไปครับ
แล้ว ขอ
<chuckles>
กาดีกว่า
เฮ้ย
ไปเลยครับไปเลยครับมาเลยครับ
อู้ผมเด้งครับขนาดเฮ้ยทำไม
เอ้า ออกเหรอ
เฮ้ยมันมักเด้งมาเป็นไง
อ้าว อ้าวหัวหน้าเด้งได้ไงครับผม
เอา
มันเป็นเหมือนวันนั้นเลย เดี๋ยวผมเข้า
โอ้โฮ
รอบอ
รอ
โอเคอย่าฝ่ายรอเจ้า
กำลังเข้าใหม่นะทุกคนนะไป ที่หนังตรงไกลนะ
โอ้โฮ ภายในรถกล้องสวยนะครับเนี่ย
เข้า อยากหยุดคลิปไงหยุดยังไงก็ไม่รู้ไอ้โปรแกรมผมเนี่ย
โอ้โฮ
มันไม่มีให้บอกว่า stop ไว้ก่อน มันหยุดไปเลยแล้วก็เก็บเป็นคลิปไปเลยครับ
โอ้ โอ้โฮ อย่างงั้นเลยเหรอครับผมโอ้
ประมาณเลย
งั้นเราก็ต้องไปตัดคลิป
ผู้ขี้เกียจ
<laughs>
นี่ผมโดนมือทำนี้ ขึ้นอะไร
อ้าว
เน็ตเน็ตเน็ตหรือเปล่า No connect เน็ตหรือเปล่า เน็ตรุดอะ
เดี๋ยวลองดูครับ
เน็ตรุดหรือเปล่า
ถ้าเน็ตหลุดหัวหน้ายังทำไมยังคุยได้อยู่
นั่นสินะ
ไม่ไม่ไม่ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนมันจ่ายไม่เต็มที่เห็นไหมนึกออกปะ
มันก็เหมือนของผมที่ว่า
เขาเรียกอะไรนะเน็ตปิงอะ
เน็ตปิงเน็ตถ้าผมเน็ตปิงวันนั้นน่ะ
อืม
ที่ผมติดโควิดเน็ตปิงยังเข้าได้เลย
มันก็แล้วแต่อันนี้นะแต่ของผมเน็ตบางทีเล่นไปเนี่ยมันก็เด้งออก
โอ้ยได้
ก็ อันนี้แก้วนะ ฮะ <laughs> โบแมน
ได้อยู่
สรุปเขาได้ปะ
<chuckles>
สรุปเขาได้ปะ
นี่มันเป็นแบบนี้แหละวันนั้นผมก็เปลี่ยนที่วนาตา ผมไม่หลุดนะวนาตาบอกอ้าวผมดูคนเดียว
อืม
เล่นกันตั้งหลายคนดูคนเดียว
โอ้โฮ <chuckles>
มันจะหลุดมันจะค้างก่อนขึ้นไหล เดี๋ยวดีผมจะไปเลยจะลาแม่จ๋าลูกลาก่อนเลย
อือฮึ
คลิปนี้จะไม่ตัดนะครับเดี๋ยวหาว่าผมหลอก จะให้ดู
<chuckles>
อืม
ว่ามันหลุดจริงนะฮะ ไปที่กำลังซิงครับ10%
อัดยาวเลยใช่ไหมครับหัวหน้า
อัดยาวพร้อมหยุดนะครับ
โอ้ถ้าหลุดนี่มันเลิกอัดไหมครับ
ไม่เลิกครับโปรแกรมมันก็อัดหลุดมันก็จะเป็นหน้าจอที่ท็อปเอง
โอ้ครับผม
แต่เกมผม ขี้เกียจไง แต่มันตัดได้มันก็มีโปรแกรมแล้วก็ตัดแต่ว่า
โอ้ครับผม แต่วันนี้ อ๋อ
ไม่ทำ
บูมไม่เข้ามาเลยเนี่ยวันนี้ครับ
ต้องไปโหลดโปรแกรม แต่ก็ไม่ทำอยู่ดี
ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเด้อ
อ้าวทำไมมันซิงโดนแถวของผมเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย มันซิงนาน
เดี๋ยวลองก่อน
เออมันเอาแล้ว
ซิ่งยาวเลย
ได้แล้วอู้นึกว่ามันซิงยาว
<laughs>
โอ้แจ๋วครับหัวหน้า
มาเดี๋ยวข่อยรอ
เดี๋ยวผมก็รอครับ
เอาบังคุณ
ยูโร
ติดบังคุณเฉย
ยูโรทีด้วยครับ
ไปครับไป ติดผ้าใบเฉยเขาเข้ามาครับสุดโหด ไปขนาดตะวันเอาไป
นะครับ
โอ้
มาแล้วนะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมาชนลูกพ่วง ลอยเลยนะ
โทษครับขอโทษครับ
หมดแรง
แซงเลยวะ บ่บ่ธรรมดาอย่าบะอย่าเบียด
อู้ตาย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 
เบียดเขาอีกแล้วเบียดอีก
นี่ยก
เขาปลาบ่
แล้ว
หัวได้ไหมไม่ได้นะครับ
เขาปลาบ่ โอ้บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
เก็บบังฝุ่นได้ไหม
บ่เป็นหยังจั่งใดบ่เป็นหยังจั่งใด
โอ้เก็บโอ้บังฝุ่นหายไปเลยนะครับ <chuckles>
เอ้ย
โอ้ย
เรา
เกินไปไหม
หัวหน้าจอดรอกันที่ไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
<laughs>
เฮ้ยอ้าวจัดเงาลอยครับ
ผมเลี้ยวซ้ายครับหัวหน้าเวลาออกจากบ่อครับผม
อ้าวพี่บอยครับหัวคุณหายข้างหนึ่ง
โอเคครับ อู้ตัวง
หัวคุณหายครับพี่บอย
เออตาย
เดี๋ยวจะจัดง่าวไง เอาเรื่อง
โอ้มันเนาะ
โอ้ลงโอ้โหมันเหนื่อยอะไรเออชนไผ่กับป้า
โอ้โฮ อ้าวหัวหน้ามาแล้วใช่ไหมครับ
มาแล้วครับนี่จอดอยู่ข้างหลัง
โอ้รถสวยครับคนก็หล่อ
สวย รอมากคนขับก็รอเจ้าของรถเดิมเขาก็รอมาก
<chuckles>
ทีมงานนี้รอทุกคนเวลาเด็ดมากทุกคน
<chuckles>
โดยเฉพาะ คุณตะวัน
บ้าเอาอีกแล้ว
เวลาเด็ดมากครับผมคนขับรถ
เอาอีกแล้วข้อย โอ้ยลีลาการขับรถข้อย <laughs>
ไปครับตามพี่ใหญ่ไปไหนลองขับภายในซิรถหน้าบอย โอ้ยมันรีใหม่หมดเลยนี่หว่า
โอ้
ผมตั้งไว้มันเป็นรีไปค่าเดิมหมดเลย
ครับ
เอาขนาดตะวันมาแต่ไหนคือบนมา
มัน รอล็อก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเด้อ ไปก่อนก็ได้
โอ้บอกเลยว่า
มาแล้ว
Mega คันนี้แรงครับ
รถเจ้าข้าวเดียวเรารถเราแรงอยู่
ซีรีส์ 5ครับซีรีส์5
หล่อมันล็อก
380ครับคันนี้
บ่แม่นเน็ตข้อยไปแล้วบ่นี่
เป็นคือข่อยละบ่
ยัง ยัง มาแล้วมาแล้ว
โอ้โฮนิ่งมากเวลาเข้าโค้ง
ช่วงล่างดีแน่เลยใช่ไหมหัวหน้า
ใช่ใช่ครับหัวหน้าโอ้โฮ
อุ้ยชน
เฮ้ยอย่าหา ชนเฉยครับ
ว่าจะแวะ จอห์นเดียร์แต่ว่าไม่แวะแล้วออกมาไม่ทัน
อุ้ย
ตึ้งเลย
ดิ้นเกือบหักวะ อู้ตาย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 เบรกไม่อยู่ครับโอ้หัวหน้าเป็น เบรกไม่อยู่
โอ้ วิกเตอร์ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย
แรงครับแรง อ้าวโอ้ยขับรถอะไรของผมมาเนี่ยเมาหรือเปล่าไม่น้ำเลย
<chuckles>
ไฟครับป่า อ้าวคันนั้นโผล่มาจากไหน
ขุดหลุม
อู้รถท่านี้ทรงอย่างทรงไกลบ่เปลืองรถเลย
ว้าวว้าว ถอยแล้วนะครับถอยนะ
เทในหลุมเหรอครับ
ใช่ใช่ครับผม แต่เทข้างบนนี่เนี่ย
อ๋อนี่แหละครับเอาผมมองไม่เห็นนะตอนแรกเกือบตกหลุม
ใช่ใช่ครับ เออ เขาขุดบ่อออกครับหัวหน้าอันนี้
เกือบผมตกหลุมเลยเนี่ยโอ้ตาย ไม่เห็นหลุม อ๋อไฟเลี้ยวค้างครับเลยผม อู้ไฟ
เอาดำแม่อี
อ้าวทำไมมาดำแม่เฉยเลยนะครับ โอ้ตายตายตายครับอย่างงี้
เดี๋ยวผมเอาผ้าใบออกก่อนครับผ้าใบผม
โอ้โฮดำอย่างสูงอะตัวลูกเขาอะ
พ่อนาตะ
ครับผม
เจ้ามาหาเปิดผ้าใบให้ข่อยเหียเลย ว่านนะ
ได้ครับ
เอาข่อยเป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้วเด้งอีกแล้วครับทุกคน
อ้าวทำไมเด้งอะครับหัวหน้า
เป็นหยัง
พี่ ผมว่าผมเน็ตไม่ได้แล้วล่ะ
อ้าวทำไมอะ
รถผมค้างรถผมค้างอยู่เสาไฟเนี่ยผมขยับไม่ได้
โอ้โฮ
ติดหรือเปล่าครับ
มันติด ไปไม่ได้เลยไปไม่เป็นเลย ออกแล้วเด้อ
คันโฆษณาสักแป๊บนึง
โอ้โฮ
อึ๊บ
ว้าด Rocky เขาถอยไปเทข้างล่างเลยนะครับ แรงเกิน
พี่ผมไปแล้วเด้อ
ไปนอนแล้ว
ครับผม
แม่นเที่ยงคืนแล้วใด
โอเคสวัสดีครับหัวหน้าตะวัน
ฝัน ฝันดีครับฝันดีครับฝันดีทุกคนครับบ๊ายบายแล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ผมกำลังเข้านะ
ครับผมแจ๋วเลยครับหัวหน้า โอ้เข้าแล้วนะครับหัวหน้าเข้าแล้ว
ไอ้หัวหน้าเต็มไหมครับหัวหน้า
ไม่เต็ม
เหลือเยอะไหมครับ
เหลือเยอะครับเป็นเขียวอยู่
ครับผม
ปกติมันก็ไม่เต็ม ก็เข้าได้ ไปทุกคนต่อครับต่อ นี่ครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตะทำหัวเมกากระบะสามมิตรดีกว่า เนอะ
จัดไป โอ้เดี๋ยว
เราไม่รอหัวหน้าก่อนครับ
รอรอครับ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่ตรง
วิ่งเลยก็ได้นะครับ ผมน่าจะเที่ยวเดียว
โอ้เดี๋ยว อ๋อหัวหน้ามันจะเที่ยวเดียว
ใช่
งั้นผมไปเอาเที่ยวสุดท้ายครับ
อ๋อ ใช่ใช่ครับผมก็ไปเอาเหมือนกันครับหัวหน้า
เอาเลยครับเอาเลย
ด่วนค่างวดรถครับเอ้า โอ้โฮ ล็อกเหรอล็อกเหรอได้นะได้นะ
ไปต่อ
ไม่เอาครับไม่เอาครับสู้ไม่ได้หรอกครับใครจะไปสู้38
นี่อา38แรงนะคันเนี้ย
แรงแรงครับ
พับทุกคนพับคือพับโอ้เพิ่นว่าจะถอยวอนไม่ได้ครับ
โอ้
ไม่ถอยแล้ว
มันแรงเกินไปครับพี่ว่าคันเนี้ย
ถ้าล่าง36ล่าง36 พี่
อ๋อลาก โอ้โฮ ราง36ใครนะ
ล่าง36พี่บอยครับคันเดิมๆพี่บอย
โอเคครับ
อ้าวเหรอ
ที่บอยเอาจากรถผมไปทำเดิมครับ
อ๋อ อ๋อรางเดียวกัน
โค้ดเครื่อง โค้ดเครื่องของ3 320ครับ
โอ้โฮตะวันเข้ากลางเสาไฟเลยอะ เออ
ครับ
ว้า Rocky มาก็หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ
เบรก้เด้อ Rocky เบรกเด้อ
เบรกดีครับเบรกดี
เย้ด Rocky เบรกดีครับ
โอ
น่าทำแบบว่า
้
ตาต้องหาโค้ดมาเวลาเบรกปุ๊บแล้วควันขึ้นอย่างนั้นน่ะ ทำเสียงด้วยเอี๊ยกแล้วควันขึ้นอย่างนั้นน่ะ
เอาที่
<chuckles> จะสมจริงใช่
สมจริง
น่าจะยาก
ใช่ครับผม <chuckles>
โอเคครับทุกคนผมน่าจะได้คลิปเดียวนั่นแหละน่าจะได้เวลานี่แหละ โอเคครับคลิปอาจจะมีปัญหานะครับผมมันเด้งครับเกมมันเด้งไม่รู้เป็นไร ก็เป็นว่าเดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่คลิปหน้านะครับ
โอ้
ไปแล้วทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ1994 BB Gamer No 2ผม
ขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ